ราคารายละเอียดสเปค ลิงก์สั่งซื้ออ่านเพิ่มเติมใต้คลิปที่ description และ pin comment ได้เลยนะครับ ผมจะให้เป็นเป็นตัวเลขตรงนั้นเลย แล้วมีลิงก์คลิกเข้าไปซื้อกันได้เลย อุปกรณ์ชิ้นนี้ส่งมาจากร้าน CFF Thailand นะครับ เป็นร้านขายอุปกรณ์ outdoor ขายมีด แล้วก็ขายเชือกพาราคอร์ดน่าจะเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพหรือว่าในประเทศไทยแล้วที่มีขายเชือก เอ อาร์ เอ็ม หรือว่า Atwood Rope Manufacturer ที่มีให้เลือกเยอะที่สุดเลยนะครับ หลากสีหลากประเภทหลากขนาดที่สุดเลย ยังไงก็ลองกดเข้าไปอ่านใต้คลิปนะครับ ผมจะมีลิงก์ร้าน CFF Thailand ไว้ด้วย แล้วก็ถ้าชอบเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ก็กดเข้าไปซื้อกันได้เลยนะครับ This episode brought to you by CFF Thailand นะครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่เป็นอุปกรณ์นะครับ รหัสชื่อรุ่นคือเล็กมากเลยนะตัวหนังสือ ซี หนึ่งเก้าศูนย์หกสอง บี ขีด เอ นะครับ Tac N Tweets นะครับ Black Stone Wash Brass Handle Black Stone Wash Steel Tweezer นะครับ Made in China Civivi เองเป็นแบรนด์น้องของ ดับเบิลยู อี Knife นะครับ หรือว่า วี อี Knife เปิดกล่องมาข้างในจะมีอะไรมาอีกบ้างนะ มาดูกันเลย อันนี้จะเป็นซองสำหรับพกนะครับ เป็นซองหนังสีดำ เหมือนซองมีดนะเนาะ บีบอย่างนี้แล้วก็สอดเข้าไปนะครับ อยู่ข้างในแบบนี้ สไลด์เข้าไปนะครับ แล้วก็จะมี O-ring ให้มา ไม่ใช่ O-ring สิ โทษทีนะครับ เป็น split ring เป็นห่วงแยกสำหรับห้อยเหมือนพวงกุญแจหรือว่าล่ามไว้นะครับ ล่ามเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ไว้ ตัวนี้มันคืออะไรนะ เรามาดูกันนะครับ เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ชื่อก็เป็น tweezer นะครับ ก็คือเป็นปากคีบหรือเป็นแหนบนั่นเองนะ ถ้าลองชั่งน้ำหนักให้พี่ๆดูกันนะครับ ว่าน้ำหนักไอ้ตัวนี้เท่าไหร่ รวมอุปกรณ์อื่นๆที่เขาให้มาด้วย ผมชั่งหมดเลยเนาะ เฉพาะตัวอุปกรณ์ tweezer นี้หนักที่ ยี่สิบสี่ กรัมนะครับ รวมซองและรวมห่วงแยกด้วยหนักแค่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กรัมเท่านั้น ก็ยังเบาอยู่ดีนะครับ ถือว่าเป็นน้ำหนักที่รับได้นะ เพิ่มขึ้นแค่ประมาณ ห้า กรัมเท่านั้นนะครับ ไอ้สองอย่างตะกี้ที่ว่าไป ตัวของอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะเป็นปากคีบนะครับ หรือว่าเป็นแหนบเล็กๆ โดยความยาวของเขาทั้งหมดเลย เมื่อวัดหัวท้ายนะครับ แบบนี้ ความยาวอยู่ที่ประมาณ สาม นิ้วนะครับ หรือประมาณ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ก็จะเป็นขนาดที่เล็กๆ สามารถจะพกพาเป็นพวงกุญแจนะครับ ห้อยกับกุญแจบ้านกุญแจรถได้ แต่ขึ้นเครื่องบินนะครับ อากาศยานเนี่ยต้องโหลดนะครับ carry on ไม่ได้นะ เพราะปลายมันแหลมนะครับ ตัว housing หรือโครงสร้างของด้ามทั้งหมดนี้ผลิตด้วยทองเหลืองนะครับ brass ซึ่งก็เป็นวัสดุที่มีความแข็งประมาณนึงแต่ไม่ได้แข็งมาก แล้วเขาก็ใช้การทำผิวเป็น tarnish ก็คือดำๆด้านๆแบบนี้ แล้วก็ทำ stone wash อีกที โดย housing เขาจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ เหมือนกับตาประทับหรือว่าเหมือนกับนกหวีดอะไรประมาณนี้ ซึ่งบริเวณรางด้านข้างตรงนี้นะครับ มันจะมีชื่อรุ่นคือ Tac N Tweets นะครับ Patent Pending รอจดสิทธิบัตร แล้วก็ผู้ดีไซน์เนี่ยเป็นหัวมังกรแบบนี้น่าจะเป็น Bob Terzuola Design นะครับ ตามนี้เลย ส่วนด้านล่างก็มี Terzuola ก็คือ Bob Terzuola นะครับ แล้วก็ Civivi Knives ท้ายจะมีรูสำหรับร้อยเชือกร้อยสายล่าม แล้วก็จะมีตัวสกรูเป็น Torx key สำหรับถอด service น่าจะเป็น ที หก กับ ที สี่ นะครับ เล็กลดหลั่นตามลำดับ ห่วง lanyard ตรงนี้ก็คือทำติดมาที่บริเวณท้ายเลยนะครับ ถอดเองไม่ได้ต้องขันสกรูนี้ออกนะ หมุนไม่ออกนะครับ ส่วนการใช้งานก็คือตัว twist นี้มันดันไม่ออก ก็ต้องหมุนตัวลูกบิดตรงนี้นะครับ knob เนี่ยเพื่อให้คลายตัวแล้วก็ดันตัว tweezer ยื่นออกมานะครับ โดยตัว tweezer นี้จะมีความยาวให้ปรับใช้ได้หลายขนาด อย่างเช่น ต้องการจะให้มันออกมาแค่นิดเดียวแค่นี้นะครับ แล้วก็ล็อกไว้ อันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกไม่ให้มันเลื่อนเข้าออก แล้วเราก็ใช้ปลายเนี่ยหนีบคีบแล้วก็ดึงนะครับ ซึ่งปลายของ tweezer เขาก็จะเป็นลักษณะเป็นทรงแหลมเรียว แล้วก็ปลายก็งุ้มเข้าหากันนะครับ เหมือนหนีบบีบอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหัวจับที่ไม่มีฟันนะครับ สามารถที่จะใช้คีบแล้วเข้าในพื้นที่เล็กๆ แต่ไม่ใช่แหนบที่ใช้ถอนขนอะไรอย่างนี้นะ เพราะแหนบถอนขนส่วนใหญ่มันจะหัวแบนและกว้าง รวมถึงอาจจะมีองศาเฉียง ตรงนี้ก็จะมีลายกันลื่นนะครับของเขาอยู่ด้วย แล้วก็ตัวแหนบเองเนี่ยก็เป็นโลหะวัสดุเดียวกันกับตัวด้ามนะครับ ซึ่งเป็นทองเหลืองนะครับทำเหมือน tarnish ทำออกไซด์มา แล้วก็ใช้ stonewash อีกทีหนึ่งนะครับ ยื่นออกมาก็ได้ยาวประมาณนี้ แล้วก็สามารถที่จะควบคุมนะครับ การใช้งานคือเป็นด้ามยาวๆ แล้วก็เราใช้นิ้วหรือว่าใช้มือเนี่ยหนีบนะครับบริเวณตรงปลาย ซึ่งเดี๋ยวถ้าลองหนีบอย่างอื่นดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ อย่างเช่นผมมีกระดาษอยู่ผมก็คีบนะครับของขึ้นมาอย่างเงี้ยนะหนีบแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ใช้เป็นอุปกรณ์ อี ดี ซี เล็กๆได้นะครับ ถามว่าหนีบอะไรได้บ้างก็หนีบได้หมดนะครับ ความแข็งหนืดหน่วงของตัวปากคีบนี้ก็มีพอสมควรนะครับ ไม่ได้แบบลื่นไหลมากหรือว่าแบบหลวมจนเกินไป ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างน่าพอใจนะครับ เมื่อใช้งานแล้วก็รู้สึกว่ามันจับถือถนัดดี ขนาดเล็กพกพาง่ายด้วยนะครับ เวลาจะเก็บก็แค่หมุนวงล้อนี้แล้วดันกลับเข้าไป ปากคีบก็จะตึงๆนิดนึงนะครับ มันก็จะไม่ไหลออกมาเองอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าเกิดต้องการจะให้มันแน่นก็ดันเข้าไปให้สุดแล้วก็หมุนให้แน่นแค่นี้ก็ดันไม่ออกแล้วนะครับ นี่ก็เป็น tweezer นะครับแบบพกพา Tac N Tweeze นะครับ โดย Bob Terzuola design ให้ Civivi นะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชม ส่วนราคาเนี่ยอ่านใต้คลิปได้เลย เพราะว่าราคาผมไม่ทราบในใบรายการเขาไม่ได้เขียนมา แต่ผมจะให้ไว้เป็นตัวเลขใต้คลิป พร้อมลิงก์พร้อมรายละเอียดสเปค แล้วเจอกันใหม่episode หน้า เจ้าตัวนี้จะอยู่ใน playlist Sharp แล้วก็อยู่ใน playlist Urban Gear อะไรประมาณนี้นะครับ บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.